หลังจากนี้นะครับเราเดินทางไปตามหานะครับความ Amazing ของเราสักนิดนึงอย่างที่พี่ต่อยบอกตั้งแต่แรกใช้วิจารณญาณในการชมนะครับไม่ได้บอกว่าต้องไปทำทำแล้วจะดีนะฮะหรือไม่ดีผมไม่รู้เพราะผมยังไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนะครับเราต้องการไปหาต้นตำรับจริงๆจากการ search ข้อมูลเนี่ยอยู่ที่เมืองพอสแนนนะครับประเทศโปแลนด์คนที่เป็นต้นตำรับชื่อดร.พาเวลแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นดร.มาเช่นะครับเพราะดร.พาเวลนั้นเขาเกษียณอายุตัวเองเขามี KLINIQUE ของเขา original ต้นแบบเลยนะครับอยู่ที่บริเวณเมืองพอสแนนที่นี่นะครับอยู่ห่างจากใจกลางเมืองไปนิดนึงเชื่อไหมครับไม่น่าเชื่อว่าจะมี KLINIQUE เกี่ยวกับความสวยความงาม
ด้านหน้าดูไม่ทราบเลยนะครับ
แต่เข้าไปเนี่ยไปอ่าน certificate เขาเพื่อให้ยืนยันว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบมั่วๆนะ
อ๋อเหรอ
ต้องขอดู cer
เดี๋ยวฟังมันจะไม่เข้าใจต้องบอกก่อนว่า KLINIQUE แห่งนี้คือการทำถักทอยเส้นทองอ่ะท่านผู้ชม
เข้าไปในหน้า
ใช่ไหมเส้นทองที่เขาบอกว่าเราแก่เราเหี่ยวย่นแล้วเขาก็จะถักทอเส้นทองเข้าไป
ใช่ครับ ครับ
ต่างๆในหน้า
ครับผมเขาก็จะ
แล้วก็ที่คอ
ใช่ครับเขาจะมี certificate นะครับก็มาจากทั่วในยุโรปและสหรัฐอเมริกานะครับที่เขาไปเรียนมาทั้งหมดแล้วก็เป็นผู้คิดค้นนะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นมาจากการที่เขาก็คิดค้นด้วยตัวเขาเองรวมถึงทดลองใช้กับตัวเองด้วยหมายถึงทางคุณหมอนะครับแต่ในที่สุดเนี่ยก็มาทดลองกับคนแล้วก็ได้ผลดีนะครับอย่างที่พี่ต่อยบอกก็คือ การที่เขาคิดค้นมาเป็น10 ปีนะครับสารทองนะครับเขาก็เลยจะเป็นสารที่บริสุทธิ์สามารถใส่เข้าไปในหน้าได้นะครับและได้รับความนิยมกว้างขวางในสหรัฐอเมริกาในเยอรมนีมาเลเซียนะครับรวมถึงประเทศที่รวยๆในแถบเยอรมันแล้วก็อังกฤษหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับ
ไปถักกันเยอะเลยครับ
ไปถักกันเยอะครับในปัจจุบันนะครับ
ครับ ในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับร้านถักทองนี่เอามาให้ดูด้วยนะครับ
แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ตัวทองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะจะต้องเป็นทองคำแท้ 99.99% ผลิตในสหรัฐอเมริกาได้รับการรับรองจากอย.
ครับ
USA นะครับถึงจะส่งมาเป็นที่นี่เขาจะเป็นเอเจนต์ของเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับทองเส้นหนึ่งนะครับมีความยาว50 เซนนะครับ50 เซนที่เราจะเห็นอยู่ทั้งหมดนะครับซึ่ง50 เซนเนี่ยนะสามารถที่จะแบ่งได้นะครับที่เราเห็นเส้นหนึ่ง50 เซนแต่ผมเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแพงเส้นหนึ่ง50 เซนตกประมาณเป็นเงินบาทประมาณ 200,000 กว่าบาทประมาณนี้ซึ่งถ้าเปิดแล้วจะต้องใช้งานเลยทันที
ท่านผู้ชมไม่ได้ยินผิดนะครับเส้นหนึ่งเนี่ย
ครับ
200,000 กว่าบาทราคานั้นจริงๆ
ราคานั้นจริงๆนะครับนี่คือเส้นที่เผอิญว่าเขาหยิบเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์แล้วมันอาจจะชำรุดแล้วนะผมก็มาดึงเล่นดูผมอยากเห็นจริงๆเพราะเขาบอกว่า
นี่ฮะนี่ฮะคุณวัดเส้นเนี่ยนะที่มันจะไปอยู่ในหน้าล่ะครับ
นี่ ใช่ครับ เส้นเล็กมากนะครับเพียงแค่ 0.1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นทองคำบริสุทธิ์ 99.99% นะครับ
พี่วัดวิธีการเขาทำยังไง
วิธีการเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวจะต้องมีให้ดู
เดี๋ยวต้องค่อยๆไล่ให้ฟังค่อยๆไล่ให้ฟัง
นะครับเขาบอกว่านะครับในส่วนนี้จะฝังเข้าไปใต้ผิวหนังไม่ว่าจะเป็นลำคอใบหน้าหรือฝังเข้าไปขอโทษนะครับบริเวณก้น
ก้นครับก้น
ก็สามารถ
สะโพกเรียกสะโพกดีกว่าผู้หญิงต้องการสะโพกเต่งตึงก็ฝังในนี่ครับครับ
สะโพกใช่ไหม ใช่นะฮะแล้วก็จะมีการฝังเข้าไปไว้แบบถาวรโดยไม่ต้องเอาออกมาเลย
ครับเพราะว่าเขาได้
นะครับ
เขาเรียกว่าในปัจจุบันนี้นะพบว่าทองเนี่ยมันยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายของมนุษย์เนื้อเยื่อหรืออะไรมันไม่ได้ต่อต้านมันไม่ได้เป็นสารก่อมะเร็งแต่หมายความว่าตอนนี้นะฮะณตอนนี้แต่ต่อไปผมไม่รู้นะว่า
ครับ ครับผม ฮะ ครับ ครับ ครับผม
ในที่สุดไปค้นพบว่าอีก10 ปีพบว่าเป็นมะเร็งตายกันหมดเลยครับ
แต่ตอนนี้เราไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าความยาวของแต่ละเส้นเนี่ยประมาณ50
นะ
เซนแล้วเขาก็จะมาตัดทอนให้สั้นลง
ตามขนาด
นะครับ ตามเช่น สมมุติว่าจะใส่ตรงตาก็จะเล็กหน่อยจะสั้นหน่อยจะใส่ตรงแก้มก็ยาวหน่อยนะครับอันนี้คือคนที่รู้เกี่ยวกับเรื่องทองนะมิสเตอร์โอเว่นนี่เขาเป็นคนที่ทำทองที่สหรัฐอเมริกานะฮะเขาเอาทองให้ดูว่าทองเขาต้องเป็นอย่างไร
ทีนี้ไปดูเตียงเลย
ไปดูเตียงครับนะทุกๆห้องจะเป็นแบบนี้หมดในการร้อยทองคนที่มาร้อยนี่ไม่ใช่คนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับ
โอ้โหไม่ไหวแล้วฮะ
คนบินมาจากอังกฤษคนบินมา
คนท้องถิ่นร้อยไม่ไหวแล้วฮะมันแพงฮะมันแพงมาก
คนท้องถิ่นร้อยไม่ไหวโปแลนด์ครับ ทั้งหน้าเนี่ยต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ1 ล้านบาทอย่างน้อยเพราะต้องใช้ประมาณสัก5 เส้น 4 เส้น
อุ้ยถือว่าถูกนะคะ1 ล้านบาทนะ
1 ล้านบาทนะครับ
โอ้สมมติผมไปทำเงี้ยผมเสียรถไปหนึ่งคันเลย
ครับ
ไม
นะ
นะฮะ
่ บางคนนี่ก็ทำที่หน้าและคอด้วย10 ล้านบาทนะครับ
ถ้าเกิดกล้าที่จะทำนะฮะก็คือถ้ากล้าจะทำทั้งตัวขอโทษบางคนบอกมือเหี่ยวเนี่ยถ้าใส่ที่ข้อมือเนี่ยข้อมือก็จะไม่เหี่ยวเขาว่าอย่างนั้นนะถ้ากล้าใส่ทั้งตัวเนี่ยขอโทษ
ทองเนี่ย ฮะ
อ๋อนี่อ่ะนี่
เป็น10 ล้าน
นี่
ทำให้ดู
วิธีการนะครับเริ่มต้นจากคนไข้นะครับมานอนลงนี่เราขอแบบเห็นไหมฮะ คนไข้มานอนลงนะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะไฮยีนค่อนข้างมากก็คือจะ ทายาฆ่าเชื้อทั้งหมดก่อน
ไฮยีนคือการฆ่าเชื้อนะฮะคือการทำความสะอาดใบหน้า
ครับ ใช่ครับก็คือทำความสะอาดใบหน้าอย่างดีๆนะครับไม่ใช่หมายความว่าทำความสะอาดแบบ
ครับ
cosmetic นะ
ครับครับ
ต้องเป็นทางการแพทย์นะครับเพราะว่ากันเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโรคนั้นหลุดเข้าไปนะฮะ
ทางการแพทย์ ในประเทศของเขาการกระทำเช่นนี้เป็นเรื่องราวถูกกฎหมายนะครับท่านผู้ชม
ครับผมนายแพทย์รับรองอย.
ครับ
รับรองเห็นทองเมื่อสักครู่นี้นะครับของสหรัฐอเมริกาตีตารับรองเพราะฉะนั้นเนี่ย KLINIQUE ของเขาก็เปิดเผยเป็นปกตินะครับหลังจากที่เขานะครับฆ่าเชื้อโรคเสร็จทั้งใบหน้าเขาต้องทายานั่นก็คือยาชา
ครับ
นะฮะถ้าไม่ทายาชา
มันเจ็บครับ
คุณป้าคนนี้อายุ60กว่าจะ70แล้วอาจจะแบบบิดขาได้นะฮะ
แต่อย่าว่าคุณป้าเลยฮะคนธรรมดาโดนเข้าไปเอาอยู่ๆเอาเข็มจิ้มหน้าเพื่อจะร้อยทองนะฮะ
ก็จะมีการทายาชานะครับทายาชาก็ตกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้คือยา
ให้มันชา
มันจริงเหรอ
ชา นะฮะยาชา
เดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยๆครับคุณดูไปเรื่อยๆนี่ทาอยู่นะฮะ
ยาชานี้ต้อง
วิทยาชา
ทายาชาอยู่
ยาชาครับ
นะฮะคุณสมบัติของเขานะครับที่เขาบอกก็คือเมื่อร้อยเข้าไปแล้วจะยกกระชับเต่งตึงนะครับพูดง่ายๆคือสร้างคอลลาเจนใหม่นะครับใต้ผิวเพราะเนื่องจากว่ามีสารแปลกปลอมเข้าไปจะสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินเพิ่มขึ้น
ข้างหน้า
นั่นเป็นความเชื่อทางการแพทย์ว่าสมมติถ้ามีสารแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในใบหน้าเราหรือตรงไหนก็ตาม
ครับ
ร่างกายเรามันจะสร้างไอ้คอลลาเจนตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาต่อสู้หรือว่านั่นมันก็จะกลายเป็นสมมติตรงนี้มันเหี่ยวลงมาอย่างนี้
ครับผม ครับ
ถ้าเขาใส่นี่เข้าไปปุ๊บเมื่อไหร่ก็ตามไอ้เส้นนี้มันจะดึงไว้และไอ้คอลลาเจนมันจะมา
ครับ ใช่นะฮะก็พูดง่ายๆว่าทำอย่างไรให้ร่างกายเราเกิด alert ระเบิดแล้วก็สร้างคอลลาเจนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องคือเพราะคอลลาเจนนี่มันเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นและแจ่มใสเด็กๆหน้าตาไวอ้ออะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในขณะที่แก่เหี่ยวย่นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
พูดง่ายๆ แต่ถ้าคุณอ๋อไม่อยากลงทุนก็ไปหาให้ใครมาตบหน้าเล่นก็ได้เดี๋ยวมันก็ burn เดี๋ยวข้างในมันก็ active
อันนี้มันบวมครับพี่
อ๋อมันบวม
มันบอกคอลลาเจนก็จะอ้าว ชาเรียบร้อยนะฮะครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นทำอะไรดีครับเขาก็จะเริ่มวิธีการครับก็คือ เอาทองคำที่เป็นเส้นตรงๆ
ท่านผู้ชมที่เคยได้ยินเรื่องนี้มาตลอดเวลานะคราวนี้ท่านจะได้เห็นของจริงๆแล้วนะฮะนี่จะเป็นรายการที่เอามาให้ดูว่าของจริงๆ
50 เซน ครับ ข้ามมา ใช่แล้ว
และต้นตำรับเจ้าแรก
ต้นตำรับ ไม่เกี่ยวกับใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไม่เกี่ยวนะฮะไม่ได้โฆษณาขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ได้โฆษณานะครับไม่ต้องมาสนใจให้มาสนใจว่าจริงแล้วเหรอ
ครับ ฮะนี่ไอ้ทองที่พูดเมื่อสักครู่นี้เขาจะมาตัดตามขนาด
ในโลก ตัดตามขนาดแล้วเสียบอยู่ในเข็มเรียบร้อย
ใช่
เหมือนเข็มฉีดยา
ใช่
นะครับแต่ว่าตรงปลายเนี่ยเขาจะเกี่ยวทองไว้นิดนึง
นี่ นิดเดียว
เพราะคล้ายๆเข็มถักโคเช
นี่ฮะ
ขอโทษนะฮะแต่มันเล็กกว่ามากและ
ทองนี่มันเส้นเล็กมากแน่ๆท่านผู้ชมนะเขาใส่เข้าไปแล้วครับนั่นแหละฮะนั่นแหละครับ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเข้าไปแล้ ว เข้าไปแล้ว
แล้วทองนี่มันเส้นเล็กมากท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเข็มมันเข้าไปเรื่อยๆ
ยาว ยาว ยาวมาถึงคางครับ
แล้วก็ไล่เข้าไป ตอนนี้เขาต้องการที่จะให้คางแต่งตึงเพราะฉะนั้นเขาก็จะเสียบเข้าตรงนี้แล้วมันจะค่อยๆเข้าไปแต่ว่าที่คุณณวัฒน์บอกว่าปลายมันจะมีเงียบเกี่ยวไว้นิดนึงนี่ครับตรง
เกี่ยวไว้นิดนึงแล้วสะบัดออก แล้วสะบัดแล้วเดี๋ยวพอเข็มมิดนะครับจะสะบัดเข็มออกเพื่อทิ้งทองไว้ข้างใน
ไว้ข้างในให้มันเกี่ยวไงฮะ
แล้วกระชากเข็มออกมา
อ๋อกระชากดึงออกมาเพื่อเอาทองไปจ่ออยู่ข้างในผิว
ใช่เข้าไปแล้วครับเข้าไปอยู่เรียบร้อยแล้ว
อย่างเงี้ยครับเหมือนเราร้อยได้นะครับตรงปลายจะเกี่ยวไว้นิดนึงเมื่อนำเข้าไปสุดทางแล้วหมอจะเก่งมากขยับนิดนึงเพื่อให้ทองหลุด
ให้มันหลุดไง
แล้วดึงเข็มออกถ้าขยับแล้วไม่หลุดทองจะสวนกลับมาด้วยซึ่งเสียของ
เสียของ
ต้องทำใหม่
นี่หมอต้องมีฝีมือว่าง่ายๆอ่ะนี่ตอนนี้
นะฮะ เข้าไปประมาณครึ่งคืบอะครับเข็ม
นี่
อันนี้ก็ขึ้นไปถึงบริเวณขอบตา
ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นการถักจะเห็นใช่ไหมฮะว่าจะถักเหมือนกับเป็น ตารางหมากฮอตนะ
เป็นตะแกรงอะ
เป็นตะแกรงนะเพื่อให้มันยกไงฮะเหมือนกับเราเขาเรียกอะไรคุณนวัดเวลาเราจะเทปูนลงไปนะ
ไม่แต่แก้ครับ
ก็วางโครงสร้าง
มิ
วางโครงสร้าง
อะวางโครงสร้าง
นี่
นี่
อันนี้ยังเหลือยาวไม่ต้องห่วงครับยาวมากครับแต่ละอันเนี่ยประมาณโอ้โหเยอะยาวบางอันยาวเกือบคืบครับ
ครับ
คนนี้เขาต้องการที่จะกลับมาเหมือน40ทั้งที่อายุเขา60กว่าจะ 70
คือเดี๋ยวนะเวลาเส้นจะงงเดี๋ยวท่านผู้ชมจะนึกว่าเส้นสั้นแค่นี้ไม่ใช่นะเส้นนี้มันยาว50เซนติเมตรนะครับแล้วก็มาตัดเอา
50 ตัด แล้วเวลาตัดเขาก็จะต้องคำนวณจากหน้าก่อน
เส้นหนึ่ง250,000ราคาต้นทุน อ๋อ
ว่ามันจะไปถึงตรงไหน
อย่างเช่นคุณโกติเนี่ยหน้าใหญ่แค่นี้
ตัด
ไม่ใช่หมายถึงว่าใหญ่แค่นี้ก็จะราคาหนึ่งอย่างผมหน้าใหญ่แค่นี้ก็จะราคาหนึ่ง
ใช่ดูนะเว
เนี่ย
ลาเสียบเข้าไปเนี่ยเหมือนกับว่านะครับ เราก็ต้องฝังเข้าไปข้างในลึกๆอย่าไปสนใจถึงเรื่องความเจ็บนะฮะมันจะยาวเข้าไปเข็มแล้วไม่ใช่เข็มเล็กๆนะครับผมบอกเลยนะครับเข็มเหมือนเข็มฉีดยาทุกประการเพียงแต่ว่ามันยาวมาก
ครับแต่ ข้อสำคัญคือว่าไอ้ทองที่มันอยู่ในเส้นเข็มนี่มันเล็กมากฮะมันเล็กนิดเดียวนั่น
นี่ไปแล้วครับเห็นทองไหมเห็นทองไหม
นะฮะ
เงาเงานิดนึงนะครับเงาเงาเห็นไหมเห็นไหมดูนะฮะดูนะเงาเงาเข้าไปฝังเข้าไปอยู่ข้างในหนังเข้าไปฝังเข้าไป
ปึ๊บดึงออกมาครับ
คนนี้นะครับมุมปากตก
นี่ดูนะฮะดูนะฮะ
นะครับแก้มห้อย
ท่านผู้ชมเห็นไอ้ทองที่มันพันเข็มอยู่ใช่ไหม
เห็นไหม พุ่งขึ้นไปแล้วครับใช่
ใช่ป่ะทองมันพันเข็มอยู่มันพันอยู่นะฮะแล้วพอเข้าไปเดี๋ยวเขาดูตอนที่เขาจะดึงนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวสะบัด ครับ
ดูตอนนี้สำคัญมากเวลาเขาดึงเนี่ยเขาก็จะ
ค่อยๆสะบัดออกมา
พิบนี่
แล้วเขาต้องคำนะครับว่าทองจะต้องไม่ถอยออกมานอกผิวหนังนะครับ
โอ้ยงั้นก็กระจุกอยู่สิฮะ
ถ้าทองถอยออกมาปั๊บเนี่ยเสียนะครับเขาจะต้อง
คนนั้นก็จะกลายเป็นคนมีรักยิ้ม
<laughs> เขาก็จะต้องหาวิธีการแก้ไขดูนะครับว่าตั้งแต่คางใต้นะครับเขาพุ่งขึ้นไปจนถึงขมับขวา
เอาออก ครับ อันนี้คนนี้เขาทำทั้งหน้าครับ
คนนี้ก็ทำทางหน้า
เขาตั้งใจอย่างนั้น
แล้วรู้ตัวด้วยนะตาจะกระพริบกระพริบกระพริบอยู่เลย
ไม่ที่เขากระพริบนี่เขากระพริบว่าเลิกเหอะเลิกเหอะ
แต่หน้าขยับไม่ได้เพราะชาหมด
อย่าอย่า
ไม่ คนนี้เขาทำมา2 ครั้งแล้วทำมา2
อ๋อ
ครั้งแล้วคือครั้งแรกเนี่ยยังทำไม่เต็ม
อ๋อ
นะครับเขาจะแบ่งทำแต่ครั้งที่2เนี่ยเขาเรียกว่ามาทำตีตารางให้มันแคบลง
ใช่ก็ผมบอกแล้วไงแล้วแต่ว่าคุณมีเงินมากเงินน้อยอ่ะ
นะครับ
อ๋อนี่เห็นเป็นเส้นเลย
นี่ครับนี่คือหลังจากที่ทำลงไปเสร็จเรียบร้อยคำดีๆเนี่ยอาจจะเจอนิดๆแล้วก็จะมีรอยนะครับตรงที่เข็มถอยออกมาเนี่ยจะมีรอยบอบช้ำนิดนึงนะครับแต่เลือดอาจจะไม่ได้ออกมานะฮะแต่หมายถึงว่ามันจะมีรอยปากเข็มมาครับนิดหน่อย
ทำเสร็จ เจอครับเจอนิดๆเจอ อุ้ยนิดเดียวเองครับคุณณวัฒน์ทีนี้นี่คำดูสิครับคำดูตรงนี้
ครับ อ๋อ
ไม่มี
ระวังนะ
อ๋อ ไปแบบของผมโอ้ใช้ทองเหลืองทองเหลือง
พี่ไม่ได้ทำ ทีนี้คุณหมอก็บอกเราไหมฮะว่า
อันนี้ทายาฆ่าเชื้อต่อ
ระยะทำแล้วระยะเท่าไหร่มันถึงแบบ
บอกครับ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวตอนนี้ก็ทายาก่อนให้เสร็จเรียบร้อยจบ
ประมาณเรียบร้อยอยู่ได้นะครับประมาณ8 ถึง 15 ปีประมาณ8 ปีทองจะเริ่มที่จะสูญหายไปจากร่างกาย
ทำไมอ่ะ
ถ้า
ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่คนกำลังคุยกันอยู่ว่ามันจะเชื่อไม่เชื่อดี
ครับผม
ว่ามันจะสูญหายไหมคุณณวัฒน์
ครับเขาบอกว่าหายจะต้องไปเติมเพิ่มเพราะเนื่องจากว่าเป็นสารบริสุทธิ์เมื่อสารบริสุทธิ์ปั๊บมันจะไปกับพวกไขมันได้ไปกับพวกอะไรต่างๆที่ขับออกได้
ใช่ มันเหมือนกับว่าคนที่มันมีธาตุเหล็กในร่างกายเราได้ยินใช่ไหมว่าเรามีธาตุเหล็กเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็ไม่เคยหาเหล็กเจอเขาบอกอารมณ์มันคล้ายๆอย่างนั้น
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครทำแบบนี้เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ10 ปี
10 ปี
นะ แล้วก็จะต้องไปเติมใหม่ถ้ายังอยากได้และยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะแต่ พอทำเสร็จอะระยะเท่าไหร่มันถึงเริ่มแบบรู้สึกได้ว่า
อ๋อ
อุ้ยเดี๋ยวเดียวเองไม่กี่
เดี๋ยวได้ดีเลยดีประมาณสัก ถ้าทำเสร็จแล้วเดินออกไปไหนก็ได้เลยแต่น่าจะดีขึ้นสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าหลังจากสร้างพังผืดขึ้นมาเพื่อแอนตี้
อาทิตย์หนึ่ง
ทองพูดง่ายๆว่ามันจะมีการสร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินขึ้นมาเพื่อเกาะทองแล้วส่วนของผลข้างเคียงคือผลที่เราได้คือตึงขึ้นนั่นเองครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาให้ท่านได้ชมกันในวันนี้เราไม่ได้รับอะไรยังไงทั้งสิ้นและไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยซ้ำไปนะครับว่าท่านจะต้องไปทำที่ไหนยังไงเราไม่สนใจด้วยและเราก็ไม่ได้การันตีผลด้วยนะฮะแต่ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้เอามาให้ท่านได้ชมกันเพราะนี่คือ
ครับ ครับ
Amazing ต่างแดนของเราพักกันสักครู่ครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ในชีวิตคุณเคยสวดมนต์ข้ามปีไหมข้ามปี